สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Kill Craft สอง นั่นเองนะคะ ก็กลับมาเล่นนะหลังจากที่เล่นไปเมื่อ ปีที่แล้วมั้ง อืม ประมาณต้นต้นปีนะ ปีที่แล้วไม่ใช่ดิ ปีนี้แหละ เออ เราก็จะมาเล่นกันต่อดีกว่านะ เดี๋ยวดูตัวละครแป๊บ อืม ใช้ตัวนี้ละ เราก็มีแขกรับเชิญสองท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม โอเค โอเค ตอนนี้สมาชิกเราพร้อมแล้วนะคะ มีสามคน เอ้ย มีสองคนนะคะ ใครคะ เข้าเกมแบบ
อ้าวกำ
กาม
อ้าว
<laughs> อ้าว ใครหลุด
เฟิร์สอ้าว
กามใครหลุด
แมวใบ
เฮ้ยอาร์มเนี่ยเฮ้ยว่า
เอ้ย ไม่หลุดมาแล้ว
อาร์มเนี่ย
มา
แมวใบ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
แมนซูเปอร์แมนเหรอ
เธอใช้ตัวอะไรไหนดูหน่อย แนะนำตัวก่อนครับ
ครับ
ครับ Silencing Cat ครับ ชื่ออะไรครับ
แมวฮะแมวใบ้ฮะแมว
เออแมวใบ แมวใบนะฮะ แมวใบ คนนี้นะคะ
ไม่ไหว
คนนี้นะคะ
ถามชื่อครับข้างบนนะฮะ
อืม กูอาร์มนะ โอเคค่ะ อืม น่ารักกันเลยทีเดียวนะ
กดตามแม่งเลย
ส่วนเราใช้ skin เป็น เดี๋ยวเราให้ดู skin เรา กดอะไรนะกด
ซุปเปอร์แมนนะ
กด X นะคะ เพื่อดู skin ตัวเอง แล้วใช้เป็นอเบแมนไรเดอร์นะคะ ควยใหญ่ด้วยโทษ <laughs> โอเค โอเค
โอ้ดอก
กด R นะคะ เพื่อจะเพื่อจะเริ่มไฟกับซอมบี้นะ
มวยอะไรโยม
No
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงที่นั่นก่อนนะ
ที่ไหนขวดแรก
เมืองอ่าเมือง
ไอ้เขียวมึงตัวเขียวไอ้สัตว์ตัวเขียวเหรอมึงอะนะนะมึงมองหน้า
ทำไมต้องทำอย่างนั้น อืม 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 ด่านแรกมันจะต่อยง่ายหน่อยนะคะ แต่แค่ทีเดียวก็ตาย นะ ทำไมซอมบี้หายไปไหนหมดเนี่ย มาเลยสิ ฉันอยากเจอเธอเนี่ย จึ อืม หลับไป ไก่หลับ
กำ
กามที่
เจอ
เอ้ย
บีหาย
ตัวเดียวเอง
เอ้ย เอ้ย ฮะ
เจอซอมบี้ตัวเดียวเอง
ถ้าไปอยู่ไกลมันไม่เจอ โอเค เวฟหนึ่งโอเคแล้วนะ
กดไปฮะ
มีตังค์ยี่สิบบาทแล้วโอเค
กดต่อเลยนะคะ เพราะได้ตังค์น้อย
มีตังค์อยู่แปดบาทเอง
มีกี่บาทวะ กด Q นะคะ เพื่อดูว่าเราในตัวเรามีอะไรบ้าง อุ๊ย มีตังค์อยู่ยี่สิบ ทำไมต้องตีเราด้วย เดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อขวานก่อนใช่ไหม
เออเอาขวานมาก่อนดีกว่านะ
เอาขวานก่อน
โอเค
แกก็รอเก็บตังค์ซื้อ pickaxe
เดี๋ยวไปเอาขวานก่อนไปเอา
จึง จะบอกว่าลืมปิดเฟซ เดี๋ยวขอย่อปิดเฟซแป๊บ
กำ
เมื่อกี้เสียงมาดังตรึง
เดี๋ยวต้องไปเอาอาวุธจากขวานก่อนดีกว่าดิเออ
อืม
ใช่แล้วแล้วเรามาอยู่ยาว
เอื้อคานไอ้สัตว์แอะแอะ
เฮ้ยกูจะตาย
กาก็เงี้ยตายง่ายไง
ตายง่ายอะไรล่ะ ซอมบี้ตี <laughs> อย่าตีฉัน ฉันแค่พับปิดปิดเฟซแค่นี้เอง โธ่ ทำไมต้องโหดด้วย
ไปก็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 
อ่ะ กดไป
เรายังไม่ได้ขวานกันอีกเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่รู้กดไปแล้ว
เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อนแล้วค่อยซื้อ เพราะว่าเดี๋ยวเวฟห้ามันจะเจอกับบอสใหญ่
บอสมาเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ เวฟห้า เว็บห้าจะเจอกับด่านที่มันสุดโหดนะฮะผม
เยียบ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 
วันตอนนี้จะสร้างบ้านตรงไหนเอาให้หรูๆหน่อยนะ
เยียบเยียบ
เพราะเราแคสเราก็ต้องแบบสร้างบ้านให้ดูอลังการอะไรอย่างงี้ ใจ
ต่อยแม่ง
<laughs> บอส บอสหวัดดีให้บอส ให้วัดให้บอส ให้บอส บอส บอส
ครับ
ทำไมบอสไม่ตาย
เราไม่ค่อยมีบทบาทเห็นไหมเฮ้ยเจอแล้วซอมบี้ที่หนึ่งของเรา
โอ้ยโอ้ยซอมบี้ค่ะ โอ้ย ซอมบี้ ตุ๋ยเราทำไมอ่ะ
เอา
กรรม
กรรม
บอกแล้วง่วงก็ไปนอนบ้านนะมานอนแถวนี้
Help me please ทำไมกูตายวะ กูงง <laughs> อ๋อซอมบี้มันลุม
เมื่อกี้เสียงเธอกระตุก เมื่อกี้เสียงเธอกระตุกมากอะบอกให้
โทษโทษ
เฮ้ยง่วงก็ไปนอนบ้านนะมานอนตรงนี้ไปไป
ซอมบี้มันลุมเรา
ขวานหน่อยเอ้ยได้ขวานยังเร็วๆ
เอ้ย
ตัดไม้อยู่เร็วไม่ไหวแล้ว
โดด เก้าบาทนั่นน่ะ
อะ
ขาดไปสิบเอ็ดบาทอะ
ได้ได้เราซื้อได้
ไม่หน่อย
เดี๋ยวเราซื้อให้แล้วกัน เอาขวานนะ
ครับ
แต่ว่าเฟิร์สซื้อไอ้นั่นให้เราหน่อย น้ำ
น้ำอะไร
<laughs> น้ำอะไรล่ะ Energy Drink ซื้อมาให้กูก่อน เร็วมันจะหมด
มันเป็นมันไม่ใช่อะมันเป็นอาหารกระป๋องไม่ใช่เหรอ
วะ
เออ นั่นแหละ
เออมันเป็นอาหารมันเป็นกระป๋องซุปอะเขาว่าเขียนว่าซุปแคน
นั่นแหละ ไม่รู้ Energy Drink เฮ้ย ทำไมกางเกงเราเท่อย่างเงี้ย แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงิน เย็นตื่นตื่นตื่นซูเปอร์แมนมาแล้ว มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ
โอ้ย golden power
<laughs> อะไร Golden Power
ดอกทอง
คุยทำไมต้องด่า
ไม่ได้ด่า
เนี่ย <laughs> จ้ะจ้ะ
สอนภาษาอังกฤษวันละคำแค่นั้นเอง
จ้ะจ้ะ งั้นเราจะสอนคำว่า buffalo เงิม
อะไร
กบ
เธอนะเธอมีเขาเธอก็เป็นควาย
buffalo นะ อ่านี่เรากด
กบ
Q ขึ้นมา มันจะมีเมนูมาแบบนี้นะ ถ้ากดอันแรกนี่คือของของเรานะคะ ถ้าอันที่สองคือ จะเป็นบอกว่าเราจะคราฟเป็นอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะ ส่วนอันสุดท้ายนี่คือเราจะซื้อได้นะคะ คือถ้าเรามีตังค์เราก็จะสามารถซื้อได้ อืม แต่ตอนนี้ผมจะมาคราฟไม้เบสบอลหรือว่า
ทำไม เองนะ
สากกระเบือของคุณยายนั่นเองนะ
เบื่อ
อืม
กด R ก่อนเถอะครับเดี๋ยว energy หมดจ้า
เอาเราได้สากกระเบือแล้วไม่เป็นไรเรามันแล้วแหละตอนนี้นะณจุดๆนี้
มืดจุก
มาเลยเราพร้อมไฟแล้ว เนยเห็นมาแล้ว
ไม่ไม่มี
ตัวขาว
หนึ่งตัว ตึกอ่ามันๆตรงนี้แหละค่ะ
ตัวขาวตัว
เลือดมันพุ่งนะ เลือดมันพุ่งฉุดฉีด
ทำไมต้องพรุ่งด้วยอ่ะ
มันพุ่งไง มันพุ่ง มันไม่พุ่งธรรมดา
กระแดะมากเธอ
<laughs> เราไม่ได้กระแดะนะ เราแค่น่ารักเอง อุ๊ย อะไรตกนะ การพาวเดอร์นั่นเอง สามารถเอาไปค้าเป็น ลูกกระสุนได้นะ
แต่ถ้าเอาไปขา
ถ้าไปขามันก็จะเป็น เอ่อ ลูกขโมยนะคะ
ขโมยด้วย
<laughs>
ที่อะไรขโมยครับ
เราไม่รู้เราคิดมุกไม่ออก <laughs> อามทำไมเงียบคะ
แถวบ้านเล็กตันเลยจริง
ใช่ใช่ตัน อ้าวไปทำอะไรอยู่คนเดียวแม่งรับยับในดงหญ้า
เยิบเยิบ
เย็บเยิมในดงหญ้า
อ้าวเฮ้ยซอมบี้ไปไหนหมดวะ
ซอมเบอยู่นี่สองตัวฉันฆ่าแล้วฉันคิวได้แล้วเย่ wave complete แต่ wave หน้ามันจะน่ากลัวนะเรามีอะไรสู้กับมันไหมมีแต่สากกระเบือใช่ไหม
จากกระเบือนี่
เจอ iron มันซื้ออะไรไม่ได้ด้วยตอนนี้มีตังค์อยู่ห้าสิบสี่เองอะ
อีกนิดนึงอีกรอบนึงก็จะได้แล้วอีกรอบนึงจะได้แล้ว
งั้นไม่พออ่ะงั้นอีกรอบแต่ว่ารอบนี้มันเจอบอสไงระวังแล้วกัน
จะได้ขวดจะได้นั่นแล้วจะได้ที่ขุดแล้ว
เฮ้ย มี pickaxe แล้วอ่ะให้ซื้อให้เลยป่ะ
เอ้ยเอามาเลยเอามาเราขอปล้นแล้ววิ่งไปเอาก่อน
มันวิ่งไม่ออกมา
เอาดิเอาเอาดิ
เรามีอยู่ห้าสิบอะเอาเงินมาอามจะได้ซื้อเตา
อ้าวเฮียหลุดเย่
ฮะ
ฮะ
บิน
หลุดได้ไงวะ
ไม่รู้บิน
เอา
เราก็ยังเห็นนายอยู่ในเกมอยู่เลยนะ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยทำไมบินออกมานอกเกมวะ
บินไง
บินยังไงวะ
What? เฮ้ยได้กดเข้าห้อง เค เอ็น เว้ยเห็นสามทับสามเว้ย
กรรม
เขาดีแล้วรู้ดิ
ถอด ถอดจิตออกมาได้
เอา
กรรมหลุด
เฮ้ย
เอา robot mode เฮ้ย
โรบอ ท
robot นี่ไง
สวยแล้ว
สวยแล้ว
เดี๋ยวถ่ายใหม่
จี
robot
ก็ได้
จี
mode
โอ้ยโรบอทด้วย อาวุธก็ยังไม่พร้อมเลยนะ
จีจี เฮ้ยไม่ใช่คือมันหลุดได้ยังไงคือ
อาวุธก็ยังไม่พร้อมเลยนะ
ไม่ใช่เว้ยคืออยู่ดีอ่ะใช่ป่ะพอกดโยนของให้อาร์มเสร็จปุ๊บแม่งเด้งออกมาหน้าเกมเลย
อ๋องั้นก็น่าจะเป็นที่อุ้ยของคุณนากาก จริงๆคนอื่นเขาก็ไม่หลุดกัน
อะไรวะ
ตีแป๊บเดี๋ยว ถ่ายใหม่ต่อก็ได้อันนี้เป็นไอ้
เออก็ถ่ายต่อจากเมื่อกี้บอกเมื่อกี้เกิดติดแค่เทสติดนิดหน่อยไม่ต้องเปิดรายการใหม่หรอก
อืม มันก็ไม่ได้เปิดหรอก
ปิดคลิปยังไง
ยังยังถ่ายอยู่เลย
ตาม
สู้โรบอทไม่ได้ต้องถ่ายก่อน
กำเขารู้หมด โหดอก
กากเครื่องเธอกากเลย ได้กล่องมาแล้วหนึ่งกล่อง
เออเอา
อามหลุดเว้ยหรือตายอ๋อดาว ทำไมนายง่วงเหรอ
อาร์ม ง่วงก็ไปนอนบ้านโถ
<laughs> โอเคโอเคจบ